ทุกคนจะบอกว่าที่อังกฤษเนี่ย โอเค แบบ sensitive มาก โอเค ไม่สามารถที่จะไอหรือว่ากระแอมอะไรได้ โอเค สมมุติฉันไออย่างเงี้ยแบบ ไอแบบ <coughs> วันนั้นแครอทติดคอเนาะสองวันก่อน ไม่ใช่สองวันก่อน อาทิตย์ที่แล้ว แครอทติดคอสองกินส้มตำแครอทติดคอแบบดูทีวีแล้วทีนี้ <coughs> ก็แบบ เอ่อลืมกลืนลืมเคี้ยวทีนี้แครอทติดคอทีนี้ก็เคาะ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 แบบพอไอปุ๊บอะเคาะเลยก็แบบ แล้วทีนี้วันเนี้ยก็ไอก็ไอก็กระแอมเนาะแบบมันเสมหะมันติดคอแก ทีนี้ใช่ไหมก็แบบ <coughs> ทำอย่างเงี้ย คือไม่ได้นะเว้ยเคาะป๊อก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 ทีนี้ก็เลยต้องแบบเวลาจะ <laughs> เวลาจะไอจะกระแอมต้องทำแบบนี้ คือเขา sensitive โอ้กูไม่รู้ว่าเป็นอะไรแบบเป็นโรคจิตแต่ไม่ยอมไปหาหมอกลัวกลัวโควิด กลัวจนเป็นประสาท ทีนี้กูก็แบบว่า <laughs> จะทำยังไงล่ะ เวลาจะกระแอมก็ต้อง แบบเนี้ยค้านแบบ คือว่าไอแบบนี้ไม่ได้ ไอแบบเนี้ย <coughs> cannot okay sensitive okay have to do คือเป็นโรคจิตแต่ว่ากลัวจนเป็นประสาทแต่ไม่ยอมไปหาหมอ คือเดือดร้อนฉันแค่ <laughs> ก็เล่าให้ฟังว่า เออ ประมาณนี้ว่ากู my god ทุกวันนี้จะกินส้ม วันนั้นกินส้มไอแล้วก็แพ้น่ะ กูต้องแบบ เอ๊ะ <laughs> เนี่ย I I had this ใช่ไหม แล้วก็ allergy ใช่ไหม <coughs> ข้านคอโอเค this is sensitive โอเค.